ข้อควรระวังในการจ้างแมคโครหรือเครื่องจักรมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับครับสวัสดี เอฟ ซี ติ่งแมคโครแล้วก็เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับ หน้าฝน ก็นึกถึงผู้บริโภคนะคนที่เคยจ้างเรา <laughs> เออหรือ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะจ้าง จ้างแมคโครนะเอออาจจะหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการจ้างแมคโครเนี่ยมันมีอะไรที่ ที่ต้องระวังบ้างหรือว่ามีอะไรที่แบบ ต้องรู้ไว้บ้างนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ทำงานก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับ ให้ คนที่คิดจะจ้างแมคโครได้รู้บ้างนะครับ <laughs> จริงก็ไม่น่าไม่ได้น่ากลัวหรอกนะอาชีพพวกแมคโครก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น <laughs> อ่าทีนี้ก็รู้ไว้นิดนึงนะครับก็ควรระวังนะครับ อันดับหนึ่งเลยที่สำคัญเลยครับเรื่องเงินครับ เรื่องเงินเรื่องการจ่ายเงินเนี่ยหลังจากที่เราตกลงว่าจ้างกันแล้วนะครับก็ควรถามด้วยนะครับว่า เอ่อจะจ่ายเงินกันแบบไหนนะครับโอน เสร็จงานจ่ายหรือว่าจ่ายก่อนงวดหนึ่งหรือจ่าย สองครั้งหรือสามครั้งหรือว่าเสร็จงานจ่ายทีเดียวหรือจะเก็บเงินก่อนนะครับคุยกันไว้นะครับ นะครับการจ่ายเงินนะครับจะจ่ายแบบไหนจ่ายเป็นโอนจ่ายเป็นเงินสดหรือว่า เครื่องจักรมาแล้วจ่าย นะครับเนี่ยครับเรื่องการจ่ายเงินนะครับ นะครับ รวมกันไปเลยเรื่องรวมกันไปเลยก็ได้นะครับก็คือว่า เราก็ไม่ควรจ่าย ไม่ควรจ่ายเงินเป็นจำนวนมากก่อนนะครับ อืมเอากันตรงจริงๆผมว่านะ มันอยู่ที่การคุยกันน่ะ แต่จะคุยกันยังไงก็แล้วแต่ไม่ควรจ่ายเงินเป็นจำนวนมากสมมติเราตกลงงานกันไว้ที่ สองหมื่นบาทนะครับสองหมื่นบาทมันเอาเป็นอาจจะเป็นจำนวนเงินที่ไม่เยอะแต่ว่าสองหมื่นบาทเนี่ย เราจะจ่ายแบบไหนนะครับ เมื่อมีการตกลงกันแล้วนะครับว่า สองหมื่น บาทนะครับ เครื่องมือมาทำงาน จ่ายหรือว่าเสร็จงานจ่ายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในทั้งเป็นตัวเจ้าของรถแล้วก็เจ้าของที่นะครับเจ้าของที่หมายถึงคนจ้างนะครับ ก็มีการ <laughs> ก็ต้องเซฟตัวเองกันทั้งนั้นนะครับ อาจจะจ่ายเครื่องจักรมาแล้วจ่ายไปส่วนหนึ่งสัก เอ่อเป็นค่าดำเนินการสัก ห้าพัน บาทนะครับแล้วเสร็จงานค่อยจ่ายทั้งหมดหรือว่าจ่ายก่อน หนึ่งหมื่น ในการเริ่มทำงานวันแรกนะครับแล้วแต่นะครับจะจ่ายแบบไหนนะครับเป็นอยู่ที่การคุยกันนะครับ เพื่อเป็นการปลอดภัยทั้งสองฝ่ายนะครับ อย่างอย่างผมจะอิงตัวผมเองเป็นหลักครับ อย่างผมไปทำงานเนี่ย เครื่องจักรผมไปลงผมทำงานวันแรกเนี่ย ผมก็อาจจะเบิกเงินก่อนเลย เพราะว่า เราไม่ได้มีการรู้จักกันเป็นส่วนตัวทั้งผมทั้งคุณทั้งทั้งนายจ้างทั้งเจ้าของรถนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็มีการ save ตัวเองกันทั้งคู่นะครับ แล้วหลักๆเลยก็คือผมเนี่ยต้องใช้เงินมาซื้อน้ำมันเพื่อไปให้รถทำงานก่อนนะครับ รถถึงจะได้ทำงานต่อเนื่องไปนะครับ แล้วก็เงินก็เอามาหมุนเป็นค่าน้ำมัน ค่าเดินทาง ค่ากิน ค่าอะไร เพราะเราต้องเป็นอาชีพของเรานะครับ แล้วก็ ไม่ควรจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก คือไม่ใช่ว่ารถมาลงปุ๊บแล้วเบิกตังค์หมดเลย สองหมื่น เออเงี้ยมันก็มันก็เกินไปนะครับ เบิกตังค์หมดเลยนะครับ แล้วงานก็ทำมั่งไม่ทำมั่งอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้า ถ้าแบบสมเหตุสมผลเลยก็คือว่า ทำ หนึ่งวัน จะจ่ายตามที่ทำหรือว่าจ่ายตามงานอย่างสมมติขุดบ่อไป เริ่มขุดบ่อได้ครึ่งบ่อเออจ่ายเงินครึ่งนึงเอออย่างนี้แล้วขุดบ่อเสร็จก็ จ่ายส่วนที่เหลือนะครับอย่างนี้ก็แฟร์ๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้ามีนายจ้างรับงานเนี่ยเออไม่ใช่นายจ้างโทษทีครับนายหน้านะครับถ้ามีนายหน้ารับงานเนี่ย นายหน้าเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเอาเอานายหน้าที่หรือว่านายหน้ารถนายหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ นายหน้าก็มีส่วนดีนะครับที่คือว่าเขารวดเร็วกว่าเราอย่างเราไม่มีเวลาไปหางานไปหา เจ้าของรถนะครับแต่นายหน้าเนี่ยเป็นคนติดต่อประสานงานให้นายหน้าอาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือว่ารู้จักคนเยอะนะครับ เขาอาจจะได้รวดเร็วคืออาจจะมีเบอร์อยู่แล้วโทรกิ้งกลางได้เลยนะครับแต่นายหน้าเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เราไว้ใจได้นะครับจะไว้ใจได้ยังไงก็คือเขาสามารถสามารถพาเราไปดู บ่อหรือว่าไปดูสวนดูผลงานของเขาของของรถแมคโครที่ทำแล้วก็ ไปพร้อมกับเจ้าของรถด้วยก็ยิ่งดีนะครับน่าจะนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับคือสามารถนัดเจ้าของรถมาคุยกับเราดีลกับเราได้เลยเจ้าของรถมาดีลกับเจ้าของสวนได้เลยนะครับ อันนี้คือที่แบบ สมเหตุสมผลที่สุดที่ควรจะเป็นนะครับเจ้าของรถกับ เจ้าของที่ควรได้คุยกันควรตกลงกันเองส่วนนายหน้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเจ้าของรถที่จะมาให้นายหน้าเองนะครับหรือนายหน้ารับงานเองเราก็ต้องนายหน้าต้องเป็นคนที่เราไว้ใจได้อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นผู้ช่วยเป็นกำนันหรือเป็นคนที่นับหน้าถือตาอยู่ใน ตรงนั้นที่เราอยู่เราอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยกับนายหน้าคนนี้ในเรื่องเรื่องอื่นๆอีกต่อไปนะครับก็ต้องเป็นคนที่เราไว้ใจได้นะครับแต่เงินก็ ก็แล้วแต่คุยกันอย่างเช่นเราดีลกันสามคนนายหน้า เจ้าของรถนะครับแล้วก็ตัวเราตัวคนจ้างนะครับ คือว่าเงินนี่เอายังไงเราต้องคุยกันต่อหน้าแบบนี้ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างคุยนะครับ ไอ้คนนู้นเบิกไอ้คนนี้เบิกอย่างนี้ก็เป็นเรื่องอันตรายนะครับสำหรับการจ้างรถแมคโครนะครับ คือว่าการจ่ายเงินเนี่ยต้องชัดเจนต้องคุยกันให้ชัดเจนเลยว่าจะจ่ายให้กับใครนะครับให้กับคนไหน ใครเป็นคนรับเงินเนี่ยเออเราต้องถามเลยเราต้องกล้าที่จะพูดออกไปในสิ่งที่ถูกนะครับ เออจ่ายเงินกับเถ้าแก่เลยไหมหรือจ่ายเงินกับ อืม ผู้ช่วยเลยไหมซึ่งคนนี้เป็นนายหน้าหรือจ่ายเงินกับคนนี้เลยใช่ไหมแล้วคุณไปดีลกันเองนะครับ คือตกลงก็ต้องรับรู้กันทั้งหมดนะครับตกลงในคนต้องรับรู้กันนะครับ นี่นะครับที่ว่าเป็นปัญหาหลักๆที่ว่า ข้อควรระวังในการจ้างนะครับในการจ้างรถนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับที่ว่าอันดับที่ว่า สำคัญที่สุดเลยก็คือ ผลงานของเขานั่นแหละครับคุณต้องดูผลงานของเขาด้วยนะครับที่เขาทำมาหมายถึงผลงานของ รถแมคโครหรือเครื่องจักรที่คุณจะจ้างนะครับ ผลงานของเขาเป็นตัวการันตีเลยว่า มันจะ ดีหรือไม่ดีเชื่อใจได้หรือ ไม่เชื่อใจได้เนี่ยรู้เลยอย่างเราไปแบบ ที่ที่เขาเคยไปทำมาแล้วเราไปคุยหรือเราไปเจอเจ้าของที่ ที่เขาไปขุดให้อย่างเงี้ยเขาจะบอกเราหมดแหละครับพวกนี้เขาจะไม่ปิดบังนะครับคือว่าหัวอกเดียวกันหมายถึงคนจ้างรถกับคนจ้างรถ <laughs> หัวอกเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวเจ้าของรถตัวคนขับรถก็ต้องทำผลงานให้เป็นที่ประจักษ์คือถึงผลงานไม่ดีนะครับก็ต้องมีการพูดจาอัธยาศัยที่ดีนะครับในการทำงานก็คือว่าอธิบายให้คำตอบเขาได้ไม่ใช่ว่าอ้ำอึ้งไม่พูดไม่อะไรแนะนำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันก็ มันก็เป็นการ อะไรอ่ะถ้าไม่สื่อสารกันทุกอาชีพแหละครับถ้าไม่มีการสื่อสารกันบ้างนะครับไม่มีการพูดคุยกันการทำงานมันก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยยากนะครับสำเร็จไปยากนะครับ นะครับก็สรุปให้ฟังนะครับว่าเรื่อง หลักๆก็จะเป็นเรื่องเงินนี่นะครับที่ควรระวัง <laughs> เราต้องเอ่อเรื่องเงินนะครับการจ่ายเงินจะจ่ายกันแบบไหนคุยกันให้ถูกนะครับ หรือว่าอาจจะมีการแบบ จ่ายค่ามัดจำเออถ้ามัดจำอย่างเงี้ยหลักพันหลักนะครับไม่มากนะครับสองสามพันมัดจำกันได้อย่างไปดูงานเงี้ยแต่ตัวส่วนผมเองเนี่ยก็มีเอ่อ คนที่ผมเคยไปทำงานด้วยก็หลายๆท่านนะครับก็เคยก็เคยแนะนำให้ผม เวลาไปดูงานเนี่ย บางคนเขาก็บอกว่าจ้างแน่จ้างแน่แต่เราไปดูแล้วไปดูแล้วพอเราตกลงราคาเสนอราคาไป เขาถอดใจ <laughs> ถ้าเขาถอดใจอะแล้วเราวิ่งไปดูแล้วอะแต่ถ้ามันใกล้มันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้ามันไกลเนี่ยมันเราก็ต้องมีค่าน้ำมันค่าเสียเวลาค่าเดินทางของเรา บางทีมันก็น่าเห็นใจในส่วนของ อ่าผู้จ้างกับ ผู้จ้างกับเจ้าของรถนะครับบางทีก็อาจจะมีการเออคุณทำแน่นะตกลงแล้ววางมัดจำเลยนะเอออย่างนั้นก็อาจจะมีการวางมัดจำไว้ส่วนหนึ่งนะครับมีการเซ็นหนังสือสัญญาเอออย่างนี้ก็ได้นะครับเซ็นสัญญาแล้วเขียนในสัญญาว่าเออจะจ่ายก่อนเท่านี้เออมีค่าดำเนินการเท่านี้อ่าวางมัดจำเท่านี้จ่ายรถเครื่องจักรมาแล้วจ่ายหรือว่างานเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วจ่ายแล้วก็จ่ายส่วนที่เหลืออีกเมื่องานเสร็จแล้วอะไรเงี้ยในการสัญญาก็ระบุไว้ชัดเจนอย่างนั้นก็ดีนะครับหรือว่า เอ่อมีนายหน้าก็ต้องให้มารับรู้ด้วยนะครับก็ดีนะครับในการ ในการจ่ายเงินนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องเงินนี่นะครับที่ต้องควรระวังนะครับเรื่องการจ่ายเงินเรื่องเงินเรื่องวางมัดจำแต่ถ้า เคยเป็นลูกค้ากันแล้วก็ง่ายนะครับ เคยทำกันแล้วเนี่ยง่ายเลยจะจ่ายตอนไหนก็ได้ <laughs> เหมือนกับลูกค้าผมนะครับไปถึงไม่มีค่าน้ำมันเขาก็โอนให้ได้เลย <laughs> หรือว่าแบบเราเคยทำงานกันแล้วนะครับบางคนเราทีเราก็ทำไปจนเสร็จแล้วค่อย แล้วค่อยจ่ายทีเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกบางทีเราไม่มีเราก็เบิกเราก็เบิกมาแล้วก็ จดไว้นะครับพอนั่นก็หักกันไปมันก็ได้นะครับสำหรับคนที่เคยซื้อใจกันมาแล้วนะครับ ซื้อใจกันมาแล้ว มันก็ง่ายแต่สำหรับคนที่ใหม่ๆทั้งคู่นะครับทั้งยังไม่เคยเจอกันหรือว่าได้มาคุยกันยังไม่สื่อถึงความจริงใจที่มีต่อกันนะครับเราก็ควรไม่ควรไว้ใจใครนะครับเราควรระมัดระวังตัวเองเซฟตัวเองไว้นะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องเงินนี่แหละครับเรื่องการจ่ายเงินจ่ายอะไรพวกนี้นะครับ ก็ก็มีหลายคนที่ว่าแบบ จ่ายเงินไปแล้ว อะไรงานก็ทำไม่ถึงไหนเบิกแต่เงินแต่เงินมันก็อันนี้มันจะเป็นข้อเสียหลักๆเลยก็คือเรื่องเงินครับต้องระวังในการจ่ายนะครับ คุยกันให้ชัดเจนนะครับครับฝากไว้นะครับ ติ่งแมคโครลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ